สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม รับฟังคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ทุกท่านคะ การทำนายดวงชะตานี้อาจจะมีทั้งสิ่งที่ดี และปัญหาหรืออุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นกับท่านนะคะ สิ่งใดที่ดีขอให้ทุกท่าน รับไว้เป็นพลังใจเป็นกำลังใจสำหรับตัวท่านนะคะ และหากมีสิ่งที่เป็นปัญหาหรืออุปสรรค ก็ขอให้ท่านอย่าวิตกกังวลหรืออย่าท้อแท้นะคะ การที่ได้รับรู้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นล่วงหน้า ให้คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวท่านนะคะ เพื่อท่านจะได้ค้นหาแนวทางหรือวิธีการตั้งรับรับมือและแก้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นนะคะ และขอให้ทุกท่านคิดบวก มีพลังบวก มีกำลังใจที่ดีนะคะ เพราะการที่ท่านคิดบวก คิดถึงแต่พลังบวกนะคะ หรือสิ่งที่ดีๆ หรือคิดถึงแต่สิ่งที่ท่านปรารถนาและอยากให้สำเร็จสมหวัง จะเป็นพลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในตัวท่านนะคะ จะทำให้มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับท่าน จะทำให้สิ่งที่ท่านปรารถนาอยากให้สำเร็จสมหวังจะเกิดขึ้นกับท่านนะคะ แล้วก็จะทำให้ท่านสามารถแก้ไขปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ให้สามารถแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปได้สำเร็จนะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของ ชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์ในปี 2566 นะคะ ท่านใดไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็สามารถ ใช้วันที่เกิดแล้วก็เดือนที่เกิดของท่านดูได้นะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมนะคะ ค่ะ เราก็มาดูกันนะคะว่าในปี 2566 นี้นะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์จะมีดวงชะตาในด้านการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็จะมีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาบ้างนะคะ มาเริ่มต้นดูในภาพรวมนะคะ ในปี 2566 นี้ ท่านมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะคะ อาจจะไปทำงานหรือไปเรียนหรือไปท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีส่งผลให้เป็นอย่างนั้นนะคะ นอกจากนี้ยังทำให้ ท่านได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่หรือซ่อมแซมบ้านซ่อมรถนะคะ ในปี 2566 นี้นะคะ ท่านอาจจะเหนื่อยบ้างนะคะ ก็ขอให้ท่านอดทนนะคะ ใจเย็นๆไว้นะคะ เดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไปได้ดีนะคะ สำหรับข้อดีในปี 2566 นี้นะคะก็คือท่านจะมีไอเดีย ใหม่ๆหรือจะได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านการงานหรือการใช้ชีวิตนะคะ จะมีโอกาสที่จะแตกต่างออกไปจากเดิมนะคะ หลังจากวันที่ 1 มีนาคม 2566 นะคะดาวพระเสาร์จะจรเข้าสู่ภพอริ ในช่วงนี้ให้ระวัง บุตรหลานบริวารจะสร้างปัญหาหรือดื้อไม่ค่อยเชื่อฟังท่านนะคะ สำหรับทางด้านการงานนะคะในปี 2566 นี้นะคะการงานของท่านจะอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะอาจจะมีปัญหาหรืออุปสรรคเข้ามาให้จุกจิกกวนใจรำคาญใจท่านอยู่บ้างนะคะอาจจะมาในรูปของ อริศัตรูคู่แข่งคอยจ้องนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีหรือพูดให้ท่านเสื่อมเสียนะคะ ปัญหาพวกนี้ก็จะเข้ามาในช่วงต้นปี 2566 ไปจนถึงเดือนเมษายน 2566 นะคะ แล้วหลังจากนั้นเมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าภพมรณะนะคะตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 2566 นะคะช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะไม่ค่อยช่วยเหลือสนับสนุนท่าน เท่าที่ควรนะคะท่านจะต้องลองทำอะไรใหม่ๆบ้างนะคะอาจจะทำให้ท่านแล้วอาจจะทำให้ท่านเนี่ยมีความก้าวหน้าขึ้นนะคะด้วยอิทธิพลของดาวมฤตยูในดวงชะตาของท่านในปี 2566 นี้นะคะเมื่อทำตรีโกณกับราศีกันก็จะทำให้เกิดเรื่องราวตามที่ได้บอกไว้ข้างต้นนะคะและก็อาจจะทำให้ท่านเนี่ย ได้เดินทางไกลไปต่างประเทศหรือ ต่างจังหวัดไกลๆอีกด้วยนะคะ พอกลางปี 2566 ไปแล้วนะคะการงานของท่านจะดีขึ้นนะคะท่านจะมีโชคมีลาภต่างๆเข้ามานะคะให้ชื่นใจนะคะแล้วก็เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ย จะสัมพันธ์กับภพลาภะนะคะก็จะทำให้การงานเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าดีนะคะจะมีคนมาคอยช่วยเหลือสนับสนุนในด้านการงานของท่านนะคะแต่ก็ยังต้องระวังในเรื่องของ พอการงานดีแล้วจะเริ่มมีคนหมั่นไส้นะคะจะมีปัญหากับเพื่อนผู้ร่วมงานบางคนในช่วงนี้ แรงงานของท่านจะยังคงหนักเหนื่อยพอสมควรนะคะ แล้วในช่วงปลายปี 2566 งานก็ยังคงหนักเหมือนเดิมนะคะเพราะว่า ดาวพระอังคาร จะ ร่วมมาอยู่ร่วมกับภพกัมมะนะคะก็ขอให้ท่านใจเย็นๆอดทนไว้นะคะให้ขยันหมั่นเพียรทุ่มเทกับการทำงานให้เต็มที่นะคะแล้วท่านจะพบกับความสำเร็จแล้วก็ความเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนนะคะ ต่อไปเรามาดูทางด้านของการเงินนะคะ ในปี 2566 นี้นะคะ ตั้งแต่ต้นปี 2566 ไปจนถึงเดือนมีนาคม 2566 นะคะ ท่านจะมีรายจ่ายเยอะนะคะ หาเงินได้มาก็จะมีภาระให้ต้องจับจ่ายออกไปในเรื่องต่างๆนะคะ ในช่วงนี้ไม่ควรเสี่ยงโชคหรือลงทุนอะไรที่เสี่ยงจนเกินไปนะคะ แต่พอในช่วงเดือนเมษายน 2566 ไปถึงเดือนมิถุนายน 2566 นะคะ ช่วงนี้ท่านจะมีโชค มีลาภนะคะ มีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ก็จะทำให้สามารถ ใช้จ่ายได้ตามสบายนะคะ เพราะดาวด้านการเงินของท่านเนี่ย จะอยู่ในตำแหน่งของเกษตราธิบดีแล้วก็ราชาโชคนะคะ แต่รายจ่ายของท่านก็จะยังเยอะอยู่นะคะ ก็ให้วางแผนการใช้จ่ายให้ดีๆนะคะ พอเข้าครึ่งปีหลังของปี 2566 นะคะ ท่านก็จะมีโชคทางด้านการเงินนะคะ ช่วงนี้จะเหมาะสำหรับการเสี่ยงโชค เสี่ยงดวงนะคะ ท่านมีเกณฑ์จะได้เงินมาแบบไม่คาดฝันนะคะ พอปลายปี 2566 นะคะ ท่านก็ยังมีรายจ่ายเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ต้องวิตกกังวลไปนะคะ เพราะว่าถึงแม้ท่านจะมีรายจ่ายเยอะ แต่ว่า ดวงการเงินของท่านเนี่ยยังดีอยู่นะคะ ท่านยังจะ หมุนเงินได้คล่องอยู่นะคะ จะมีคนมาสนับสนุนทางด้านการเงินให้กับท่านนะคะ สำหรับใน เรื่องของความรักนะคะ ในปี 2566 นี้นะคะ คนโสดนะคะ ในปี 2566 นี้นะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นปีไปเลยนะคะ ไปจนถึงเดือนมีนาคม 2566 นะคะ ท่านมีเกณฑ์ดีในเรื่องของความรักนะคะ จะมีคนเข้ามาอยากสานสัมพันธ์กับท่านนะคะ ในช่วงนี้ก็ให้ท่านพิจารณาศึกษาดูให้ดีๆก่อนนะคะ แล้วพอหลังวันที่ 19 เมษายน 2566 ไปแล้วเนี่ย ตอนนั้นดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าภพมรณะนะคะ เกณฑ์ความรักของท่านอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ในปี 2566 นี้ ความรักของท่านมีดาวพฤหัสบดี จรมา เป็นมรณะนะคะ กับดาวพระราหูนะคะ ทำให้จะมีปัญหากับคนรักหรือคู่ของท่านนะคะ ตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 2566 เป็นต้นไปนะคะ โดยมากเนี่ยปัญหา จะเป็นเรื่องของการมีมือที่3เข้ามาแทรกกลางหรือการรักคนมีเจ้าของนะคะ ก็ให้ระวังปัญหาเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้านะคะ แล้วก็ให้ระวัง เรื่องคนรักหรือคู่ครองของท่านจะเจ็บป่วยด้วยนะคะ สำหรับทางด้านสุขภาพนะคะในปี 2566 นี้นะคะก็ให้ระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยเกี่ยวกับกระดูกหัวเข่าโรคที่เกิดจากความเครียดนะคะแล้วก็อุบัติเหตุนะคะก็ ให้ท่าน หมั่นไปพบแพทย์นะคะตามนัดนะคะหรือไปตรวจเช็คสุขภาพบ้างนะคะแล้วก็ให้ท่าน ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะต่อสุขภาพนะคะแล้วก็ออกกำลังกายนะคะแล้วก็หาเวลาพักผ่อนบ้างนะคะแล้วก็อย่าเคร่งเครียดกับการทำงานจนเกินไปนะคะเพื่อจะได้รักษาสุขภาพที่ดีไว้นะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงช่วงนี้นะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ท่านปรารถนาขอให้ร่ำรวยมีโชคมีลาภมีเงินมีทองหลั่งไหลมาต่อเนื่องไม่ขาดสายเลยนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ชมคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ